สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกับยายเทพ YT the series นะคะ ยินดีต้อนรับเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้ยายเทพเสมอเลยนะคะ วันนี้ยายเทพทำอะไรเนาะไม่ได้ดีมีผักเนาะค่ะ มีผักที่เหลือกินเนาะค่ะยายเทพเห็นมีรากมาเนาะ มีรากงอกเอ้ยไม่ใช่ มีรากติดมาด้วยเนาะ ซื้อมาจากตลาดเนาะค่ะ พอดีว่ายายเทพกล้าอยู่แต่มันไม่ขึ้นเนาะ ก็เลยเห็น เอ่อ เขางามๆเนาะค่ะ ก็เลยเอามาใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอามาไว้ มาไว้ในกระป๋องน้ำเนาะค่ะ เดี๋ยวทีนี้เขาก็งอกออกมา รากงอกออกมาเนาะ ตอนแรกยายเทพนึกว่าเขาจะไม่งอกเนาะ ยายเทพลองทดสอบดูซิว่าจะพอได้ไหม เพราะว่ารากเขามาเยอะเลยเนาะค่ะ แล้วก็มีดินติดมาด้วยเนาะ ค่ะ พอดีเขามีดินติดมาด้วย ยายเทพก็เลย เอ๊ะ จะลองดูเนาะว่าเขาจะขึ้นไหม ปรากฏว่า เอ่อ ส่วนอื่นๆใบยอดเนาะค่ะ ยายเทพก็เด็ดไปกินแล้วเนาะค่ะ เด็ดไปปรุงอาหารแล้วเนาะ ไปแกงอ่อม <laughs> เสร็จแล้วทีนี้ก็เหลือแต่ต้นตอแล้วก็รากเขาเนาะค่ะ ที่มีดินเกาะติดมาด้วย ก็เลยเอาไปลองจุ่มในน้ำดูเนาะค่ะ ไปแช่ในน้ำดู อันนี้น้ำเปล่าธรรมดาเนาะค่ะ แต่ว่าเป็นน้ำที่ อ่า ขังไว้แล้วเนาะ คือเขาเรียกอะไรนะ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาน้ำประปาเนาะค่ะ เอาน้ำที่เรารองมาไว้ มาไว้ใช้นั่นแหละเนาะค่ะ เขาก็แตกยอดออกมาแม่พี่น้อง บ่แม่นข่อยสิได้กินอยู่บ่ ขอให้ได้กินเด้อ ยายเทพอยากจะปลูกอยู่แต่ว่ายายเทพกินบ่อยเนาะ กินบ่อยแล้วปลูกทีไรมันก็ไม่รอดสักทีเนาะค่ะ ลองดูซิว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ เนาะค่ะ นะ เขาก็จากที่เขาเหี่ยวๆนะคะ ตอนแรกเขาเหี่ยวเชียว ยายเทพก็เลยเอามาลองใส่ขวด เอ่อ ขวดน้ำส้มนะคะ ขวดน้ำส้ม <laughs> แต่เทพเขาซื้อมาให้น้องเนนะคะ พอกินเสร็จก็เก็บขวดเอาไว้เนาะ ยายเทพก็เห็นขวดมันตะมุตะมิน่ารักดี ก็เลยเก็บเอาไว้เนี่ยค่ะ เขางอกออกมาแล้วเนาะ รากเก่าเขาก็ดำๆเนาะ แต่ว่ารากใหม่เขาจะขาวๆเนาะ ยายเทพเห็นก็ โอ้ ดีใจจังเลยเนาะ ลองดูซิ ลองดูซิเนาะค่ะ เป็นครั้งแรกที่ลอง ลองกับ ใบแมงลักเนาะค่ะ อันนี้คือต้นแมงลัก บางทีเราเพาะมันก็ขึ้นอยู่ แต่ว่ามันมีแมลงมารบกวนเนาะค่ะ มันก็ ก็ไม่รอดเนาะ เดี๋ยวลองดู อันนี้ยายเทพตั้งไว้ในที่ร่มเนาะค่ะ <coughs> ตั้งไว้ตรงประตูเพื่อให้เขาได้แสงแบบ แบบนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าหน้า หน้าหนาวเนาะแดดจะมาทางสองทางทางฝั่งห้องเลยเนาะค่ะไม่ต้องเทพก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกเนาะไม่ได้เอาออกไปวางข้างนอก อันนี้ก็คืออีกแก้วนึงเนาะค่ะที่ทดสอบดูนะคะทดสอบดูดูซิเขาก็งอกออกมา อันนี้ก็งอกอันที่มีหนังกระติกรัดนั่นก็คือสะระแหน่เนาะค่ะยายเทพก็เอาจุ่มไว้ด้วยกันเนาะค่ะ จุ่มไว้ด้วยกันดูซิเขาก็รากงอกออกมาเนาะ <coughs> เนี่ยออกหมดเลยเนาะค่ะไม่ได้ใส่อะไรเลยก็คือแค่แช่น้ำเนาะจ้ะ ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไปเนาะยายเทพก็เลยทดลองดูเนาะ ทดลองดู น้ำเขาก็จะสีขุ่นๆหน่อยเนาะเดี๋ยวยายเทพจะ ต้องเปลี่ยนน้ำเพราะว่า เอ่อก็อาจจะมี เขาเรียกอะไรนะดินที่อยู่รากของของ ใบแมงลักเนาะค่ะของต้นแมงลักเนาะค่ะเขาก็ติดมาอย่างเยอะก็เลยทำให้ยายเทพมีไอเดียที่จะ <laughs> ที่จะลองทดสอบดูเนาะค่ะ แต่ใบแมงลักก็ออกทุกต้นเลยเนาะยายเทพซื้อมาวันนั้นกำหนึ่งห้าบาทเนาะค่ะ ก็เลยเอามาลองจุ่มๆดู ค่ะนี่เขางอกออกมาแล้วเนาะค่ะหลายรากเลย ถ้าเอาไปลงดินนี่จะเป็นอย่างไรเนาะจะรอดให้ยายเทพไหม ค่ะเพราะว่า ช่วงงานยุ่งยายเทพก็จะยังไม่ได้ทำเนาะก็ก็ เอาแช่ในนี้ก่อนวันก่อนก็สะระแหน่อีก อีก คราวก่อนที่ตาเทพซื้อมาเนาะ กินเสร็จยอดมันใหญ่ยายเทพก็เลยเอามาหย่อนในน้ำดูเขาก็งอกออกมา แล้วเขาก็กำลังจะแตกยอดแตกใบเนาะแตกใบแตกยอด ทีนี้ ยายเทพเอาออกไปไว้ข้างนอกเนาะค่ะ ไม่รู้โดนอะไรหรือ คือตอนแรกก็เอาไว้ในบ้านเนาะเอาไว้ข้างในแต่เอาออกไปไว้ข้างนอกนี่ไม่รู้ว่านกหรืออะไรมา มาโดนเขาหรือว่ามาอะไรกับเขาเนาะ <laughs> เหี่ยวแมวแต้วเลยบาดนี้เนาะค่ะ <laughs> โอ้ยายเทพเสียดายมากเลยเนาะ ยายเทพเสียดายมากเลยเพราะว่าเขายอดใหญ่เนาะเขากำลังแตกชูออกมากำลังว่าจะถ่ายคลิปอยู่พอดีเนาะ กลายเป็นว่า ไปซะแล้วเนาะค่ะ ยอดเขาหักแล้วเขาก็เหี่ยวแมวแต้วเลยเสียดายมาก ค่ะเดี๋ยวยายเทพจะลองดูเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะดูเขาแตกดีมากเลยเนาะค่ะยายเทพแช่ไว้คืนสองคืนค่ะสองคืนเนาะ แช่ไว้สองคืน ค่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะงอกแล้วก็ลองอ่าเอาลองจุ่มดูซิว่าสันว่าแล้วก็ลืมไปเลยเนาะค่ะไปทำงานแล้วก็ลืม เนี่ยค่ะเขาแตกยอดเล็กๆออกมาเนาะ แตกยอดเล็กๆแล้วก็รากก็ออกรากก็ออกยอดก็แตกโอ้ดีใจจังเลยเห็นแค่นี้ก็ชื่นใจเนาะค่ะ <laughs> ยังไม่ทันจะเห็นผลเลยว่าจะได้กินไหม เอาเป็นว่า เขาเจริญงอกงามได้แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการทดสอบของยายเทพนะคะ <coughs> เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเอามาฝาก ค่ะ ผิดพลาดประการใดยายเทพขออภัยด้วยนะคะทุกคน เกษตรก็ชอบทำแต่ไม่มีที่นะคะ แต่ไม่มีที่ก็ก็ก็แก๊กแก๊กทำไปเนาะค่ะ ทำงานไปด้วยบางทีก็มานั่งเล่นอยู่กับ พืชผักแบบนี้เนาะค่ะ นั่งสังเกตนั่ง มองว่าเอ๊ะเขาจะอะไรต่ออะไรไหมเนาะค่ะบางครั้งก็เป็นผักอย่างอื่นเนาะที่เขาแตกงอกขึ้นมา ทีนี้ยายเทพก็จะเทน้ำแล้วนะคะมี กระบะพลาสติกมารองเนาะค่ะเล็กๆน้ำเขาจะขุ่น ส่วนสองขวดนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะยังไม่ตั้งแต่เอาหย่อนลงยังไม่ได้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ตอนแรกก็เอาไว้ในแก้วก่อนเนาะแล้วเห็นเขากำลังแตกเห็นเขาเบียดกันยายเทพก็เลยแยกออกมา ได้จังหวะมีขวดเล็กๆน่ารักมาพอดียายเทพก็เลยมาใช้ในการ ทดลองก่อนเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเอานี้ออกมาวางก่อนเดี๋ยวค่อยล้างแก้วก่อนแล้วค่อย เทน้ำใหม่ให้เนาะค่ะ เสร็จจากงานเนาะค่ะยายเทพก็มา นั่งทำเพลินๆนะคะผ่อนคลายได้ด้วยนะคะทุกคน บางทีทำงานมากๆมัน <laughs> อาจจะ คิดอะไรไม่ออกอะไรอย่างนี้เนาะค่ะก็หันมา อยู่กับ พืชผักเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะก็ช่วยช่วยผ่อนคลายได้ด้วยนะ ค่ะ เราหา จังหวะ ผ่อนคลายไปในตัวนะคะเล็กๆน้อยๆอยู่ใกล้ตัวนี่แหละเราไม่ได้ออกไปไหนก็ใช้ เวลาในการ พักงานเนาะค่ะมาทำ วันก่อนก็ทำ ต้นหอมเนาะค่ะโอ้ยายเทพก็นั่งทำอยู่แบบนี้แหละค่ะ ได้ผลอยู่เนาะค่ะได้ผลอยู่ ก็ยาวแล้วก็ จะได้กินอยู่เนาะค่ะแค่นี้ยายเทพก็สุขใจแล้วนะคะทุกคน เห็นคนอื่นเขาปลูกเป็นแปลงเป็นอะไรโอ้ยออนซอนหลายเนาะแต่ก่อนช่วยพี่สาวปลูกช่วยพี่สาวรดไหมไม่ได้ปลูกพี่สาวมือปลูกยายเทพมือรด <laughs> มือรดมือหิ้วปุ๋ยหิ้วไอ้ปุ๋ยคอกเนาะไปให้แกช่วยแกหิ้วปุ๋ยคอกไปวางไว้ให้แล้วแกก็ใส่เองเนาะแกไม่ไม่เราก็รู้ว่าเออใส่ยังไงอะไรแบบไหนเนาะแต่ว่าเราไม่ได้ลงมือทำแม้เห็นพี่สาวทำมาตั้งแต่เด็กๆเนาะค่ะเวลาเขาปลูกเสร็จแล้วเราก็ไปช่วยรดอย่างนี้นะคะเราเป็นเด็กทุกวันนี้ก็ยังอยากจะปลูกอยู่เนาะพี่สาวเขาก็ปลูกก็ก็แก๊กๆเราก็อยู่ห่างไกลเหลือเกินเนาะค่ะเราก็อยากจะไปช่วยแกตอนนี้แกก็เอ่ออายุเยอะแล้วเนาะขาก็ไม่ค่อยจะดีขาแข้งก็เป็นไปตามกาลเวลาเนาะค่ะตั้งแต่สมัยเด็กยายเทพก็คอยช่วยค่ะยายเทพก็จะเอาลงไว้เช่นเดิมเนาะค่ะดูรากเขาดูรากเขาค่ะพี่น้องอันนี้ขึ้นเยอะเลยนะคะออกเยอะเลยเออเขาก็เขาก็ง่ายอยู่นะคะตอนแรกยายเทพนึกว่าเขาจะตายนะเขาเหี่ยวเลยนะตอนนั้นเนาะค่ะเด็ดไปใช้เสร็จแล้วก็เอาวางไว้เนาะไม่ได้เอาเก็บอะไรทีนี้พอนึกไปนึกมาเออเอาลองเอาแช่น้ำดูซิว่าสันเขาพันฟื้นขึ้นมาเนาะค่ะฟื้นขึ้นมาโอ้ชื่นใจเลยยายเทพชอบชอบอะไรที่สดชื่นสดชื่นเนาะเห็นแล้วสบายตาเนาะค่ะเห็นสีเขียวเนาะค่ะก็สบายตาไม่มีอะไรมากเนาะค่ะคนอื่นๆเขาปลูกเก่งมากเลยเนาะยายเทพก็ก็เท่ากับหัดปลูกเนาะค่ะ <laughs> หัดปลูกเพราะว่าเคยแต่ช่วยเนาะเคยจะช่วยไม่เคยทำเองเนาะค่ะ <laughs> ดูซิจะได้กินไหมเนาะค่ะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนยายเทพก็จะเอาวางไว้ตอนสายๆมาแดดเขาจะส่องเข้ามาในข้างในเลยนะคะให้เขาได้แสงเนาะค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดตากแดดซะทีเดียวน้ำจะเสียเนาะค่ะน้ำจะเสียยายเทพก็เลยเอาวางไว้ <coughs> สายๆมาแดดแดดเข้ามาข้างในเลยเนาะค่ะแดดเข้ามาข้างในเลยก็จะเอาให้ได้แดดร่ำไรร่ำไรเนาะค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ